สวัสดีครับ
ผมนายอิสกรและยันเลขที่3
ผมนายธนวิจิตรสมพลและตากล้องของเราก็ชื่อพานุวัฒน์พินิจสอนเลขที่8ครับ
ผมนายอาราชัยเจริญพรเลขที่6ครับ
ผมนายปัญญพลคำเลขที่24ครับ
ผมนายศิรธีพงศ์มีเลขที่27ครับ
ผมนายชัยวัฒน์จรากรเลขที่7ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมานำเสนอบ้านหลวงพจน์นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ของบ้านหลวงพจน์นะครับที่นักดนตรีที่อยู่บ้านหลวงพจน์ใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เข้ามาก็จะกราบไหว้ทุกคนนะครับ แล้วก็ บ้านหลวงพจน์เมื่อก่อนแล้วจะใช้เป็นตึกสอนนะครับ เป็นอาคารเรียนตึกแรกที่โรงเรียนพจน์ได้ทำการเปิดสอนนะครับ ปัจจุบันก็จะใช้เป็นห้องดนตรีไทยของโรงเรียนพจน์นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมข้างบนนะครับ
วันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศของบ้านหลวงพจน์ชั้น2ครับตามกันมาเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านหลวงพจน์ชั้น2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของท่านหลวงพจน์กับท่านเลี่ยมบุญนาคครับ
นี่ก็คือบรรยากาศของห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นเก้าอี้ตั้งแต่สมัยที่ท่านหลวงพจน์กับท่านเลี่ยมอยู่นะครับ อันนี้ก็คือประวัติ ของท่านเลี่ยมแล้วก็หลวงพจน์นะครับ เราไปชมกันต่อเลยครับ
ผมและนี่คืออีกห้องหนึ่งของบ้านหลวงพจน์และท่านเลี่ยมนะครับ มาดูโมเดลของบ้านหลวงพจน์กันนะครับ นี่คือโมเดลของบ้านหลวงพจน์และท่านเลี่ยมนะครับ สมัยตอนสร้างเสร็จนะครับ
คือหุ่นนาฏศิลป์ในบ้านหลวงพจน์ท่านเลี่ยมนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ที่ ท่านหลวงพจน์ท่านเลี่ยมยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เมื่อกี้เราได้แนะนำข้างในบ้านหลวงพจน์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาชมข้างนอกบ้านหลวงพจน์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามเลยครับ ตามแล้วตามเลยครับ นี่นะครับก็เป็น ข้างๆบ้านหลวงพจน์นะครับ ก็จะมี ต้นไม้นะครับที่อยู่ ข้างๆนะครับ แล้วก็จะมีป่ามีต้นไม้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ บ้านหลวงพจน์ ร่มเย็นนะครับ
และนี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป
นี่นะครับ
บ้านหลวงพจน์นะครับ
เราพาชมกันนะว่ามีอะไรบ้าง
นี่ก็จะเป็นสวนป่าและถังน้ำที่เขาจัดทำ
ก็มีต้นไม้มีอะไรนะเป็นป่านะครับ แล้วก็ มีประตูบ้านอีกข้างหนึ่ง
แล้วก็รั้วครับ อันนี้คือทางออกนะครับ
อันนี้จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถออกไปทางสะพานเด็กแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าปัจจุบัน ไม่เปิดให้ออก
ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ครับพอออกไปครับก็จะเจอคลองนะครับ
ใช่
เอ้ย และต้องเดินระวังนะครับเพราะว่ามีหลุมเยอะมาก และมีงูด้วย
ระวังครับ
อันตรายมากครับ
อันนี้คืออะไรนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นรั้วนะครับแล้วก็ ข้างๆนะครับก็จะเป็น คลองนะครับคลอง
ของประเวศบุรีรมย์ครับ
แฉบของประเวศนะครับ
และข้างๆนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ของที่เข้าโรงเรียนพจน์นะครับผมแล้วก็เป็นคลองนะครับ อาจจะมีต้นไม้นะครับราบรื่นร่มเย็นนะครับ
นี่นะครับคือการนำเสนอบ้านหลวงพจน์ทั้งหมดนะครับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ